มีดินอยู่นะครับก็เลย ไม่ได้ใช้นะครับและอีกอย่างหนึ่งงานตอนนี้ยังยังไม่มีงานนะครับ One, two, three, come on! สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทั้งใหม่และเก่านะครับที่กำลังเข้ามาชมและที่ชมมาก่อนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถ อดีตคือรถสี่ล้อเล็กนะครับ ตอนนี้กลายสภาพมาเป็นรถ หกล้อดัมเล็กนะครับนะอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับท่านผู้ชม ดูข้างหน้า เป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้ามองไกลๆท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า เศษเหล็กหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เศษเหล็กเป็นเหล็กนะครับแต่ไม่ใช่เศษเหล็กถึงแม้จะเป็นเศษเหล็กแต่ก็เป็นเศษเหล็กที่มีคุณค่านะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับว่า รถคันนี้ที่หลายๆคนมองผิวเผินว่าคิดว่าเป็นเศษเหล็กนะจะเป็นแบบไหนจะมีคุณภาพแบบไหนอย่างไรไปชมพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นรถที่จะว่าแปลกก็แปลกจะว่าไม่แปลกก็ไม่แปลกนะครับอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ชมนะครับว่าจะให้แปลกหรือว่าไม่แปลกครับเดี๋ยวผมจะพาท่านท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆนะครับว่า รถคันนี้เป็นมาอย่างไรนะครับเสียดายนะครับที่ เจ้าของไม่อยู่นะก็เลยไม่ได้รายละเอียดมากมายนะครับ รู้แต่เพียงคร่าวๆว่ารถคันนี้นะครับอดีตเคยเป็น รถสี่ล้อนะครับสี่ล้อเล็กนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่างได้ซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรถหกล้อเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายนี่ก็เป็นเฟืองท้ายรถหกล้อนำมาใส่แทนรถสี่ล้อแล้วก็ติดดัมด้วยนะครับ ความสวยงามไม่ต้องถามหานะครับ อย่างที่เห็นแต่ว่าเรื่องการบรรทุกบอกเลยว่าไม่แพ้รถรุ่นใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้เจ้าของเขาต่อมาเพื่อที่จะใช้ลากก้อนฟาง หรือว่าลากดินก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่งานนะครับแต่ตอนนี้ต่อท้ายออกมาเพื่อที่จะลากฟางนะครับ ดำได้นะครับ โครงเหล็กล้วนๆครับ ใครอย่าคิดว่าจะมาบวกได้ด้วยนะครับคิดผิดเลยครับ <laughs> สีสีไม่มีนะครับ โอ้นี่มาจากไหนตำบลวังกะพีนะวังกะพีน่าจะต่อมาจากวังกะพีนะครับเนี่ย เห็น คำว่าวังกะพี เครื่องนี้ เป็นเครื่องยนต์ผมดูไม่เป็นนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่าเครื่องหกล้อ หัวนี้เป็น หัวเหล็กนะครับหัวเหล็กล้วนๆเลย หัวเดิมที่ซื้อมานะครับจากเทศบาลบอกว่าเป็น ผุหมดแล้วนะครับก็เลยช่างเขาก็เลยมาเปลี่ยนหัว นะครับหัวเหล็กล้วนๆเลย นี่อีกอย่างหนึ่งครับชอบใจครับการตกแต่ง การตกแต่ง กระจกมองข้างนะครับ เหมือนกับโรโบคอปนะครับ <laughs> เหมือนโรโบคอปเลย นี่ท่านผู้ชม มาชมกันนะครับ วิ่งได้นะครับท่านผู้ชม วิ่งได้นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าวิ่งได้ไม่ใช่ว่าจอดอยู่เฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือ เจ้าของนำรถไถไปไถ ไปดันดินอยู่นะครับก็เลย ไม่ได้ใช้นะครับและอีกอย่างหนึ่งงานตอนนี้ยังยังไม่มีงานนะครับเนี่ย เห็นอย่างนี้วิ่งได้นะครับ ผมเคยวิ่งสวนทีนึงนะครับแล้วผมก็บอกว่าสักวันหนึ่งผมจะต้อง มารีวิว นะครับผมจะต้องไม่เห็นคนเดียวครับรถคันนี้ <laughs> บอกเลยนะครับว่าผมจะต้องไม่เห็นคนเดียว เอฟ ซี ผมจะต้องได้เห็นทุกคนนะครับถ้า ได้เปิดคลิปนี้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมไกลๆหน่อยหน่อยนะครับ จะให้เห็นเต็ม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 จอนะครับว่า โครงร่างรูปร่างเป็นยังไงฮะ ถ้าเป็นนักมวยนะครับ ถ้าเป็นนักมวยนี่ก็เปรียบเหมือนกับไมค์ไทสันนั่นแหละนะครับบึกบึน นะบึกบึน ถึงจะดำแต่ก็แข็งแรง นี่ครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรบ้าง เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องหกล้อ โอ้โหสุดยอดครับ เขาเรียกว่า จะเรียกว่าอินดี้แล้วก็อินดี้นะฮะหรือจะเป็นอะไรที่แล้วแต่ที่เราจะเรียกนะครับท่านผู้ชม แต่ผมมองดูด้วยสายตาของผมแล้วผมบอกว่าโอเคนะครับ work มากเลยทนทานนะครับ วิ่งไปในป่านี่ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่า จะไป ขูดสีทำให้สีถลอกนะครับกิ่งมงกิ่งไม้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะทำให้กิ่งไม้ มาโดนรถแล้วจะสีถลอก <laughs> เออสุดยอดครับท่านผู้ชม เอามาดูนี่นี่คือ อ่ากระบอกยกดัมนะครับเนี่ย หกยกดัมนี่เป็นกระบอกดัมนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร อ่าผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไร ก็น่าจะเป็น เกียร์ฝากนะครับเป็นเกียร์ฝาก อ่า ตัวนั้นก็เป็นเพลาเพลาเพลาออกมาจากเกียร์นะครับก็จะเรียกเกียร์ฝากเหมือนกันนั่นแหละนะครับ เพลามาเพื่อที่จะมาปั่น ปั่น ไม่เป็นปั๊มไฮดรอลิกหรือเปล่าเนาะ ปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็ปั่นอ่าอันนี้ขึ้นมานะครับ นี่ โอ้โหครับท่านผู้ชม ผมติดใจอันนี้ผมติดใจนี่อย่างเดียวนะ การตกแต่ง การตกแต่ง การตกแต่งนะฮะ กระจกเหมือนโรโบคอปเลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อให้อะไรอะไรดีนะเนี่ยโรโรโบคอปหรือเปล่า <laughs> ถ้าเอาสีมาทามาพ่นให้เป็น แบบอันเนี้ยนะแต่เท่ๆหน่อยเนี่ยผมว่ามันโอเคนะ เดี๋ยววันหน้านะครับ อาจจะมีภาคสองนะครับคันนี้เดี๋ยว วันหน้าผมผ่านมาแล้ว ช่างคนที่ผลิตอยู่นะครับผมจะให้ช่างอธิบายให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังครับและเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนครับทั้งใหม่และเก่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ